สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปดวงนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะในเดือนมกรากุมภามีนานะคะ 2568 ของชาวกรกฎลัคนากรกฎนะคะซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นกรกฎในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้ค่ะเราสารตัวตนนะคะการงานการเงินสุขภาพแล้วก็เรื่องของความรักความสัมพันธ์ไว้คุณนี้หน่อยนะคะเพราะเป็นไกด์ไลน์นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าในช่วง3เดือนแรกของปี 2568 ชาวกรกฎจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดวาร์ปกัน มาค่ะเปิดวาร์ปกันมาแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ชาวกรกฎลัคนากรกฎอ่ะมาดูกันในหน้าไพ่อย่างแรก นะคะ กรกฎ The Magician ขึ้น นะ The Magician ขึ้น ในตัวคุณ บางท่านเป็นคนที่เก่งจริงๆเก่งแบบเก่งขึ้น เก่งขึ้นหลายอย่างมีทักษะหลายอย่างหรือ อาจจะเป็นช่วงที่คุณอยากที่จะเก่งก็ได้ เหมือนอยากเสริมทักษะให้ตัวเองหลายๆอย่างหลายๆด้านเพื่อเป้าหมายอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณ บางท่านอาจจะเป็นเป้าหมายในเรื่องของงานเพราะว่าตำแหน่ง7ไม้ขึ้นในตำแหน่งกรรมะที่แปลว่าเรื่องของหน้าที่การงาน นะคะคุณต้องการทักษะนี้เพื่อที่จะมาเสริมเรื่องงาน ทำให้งานของเราโดดเด่นทำให้ธุรกิจการงานของเราเป็นที่รู้จักฝีมือของเรา คนเห็นมากขึ้นรู้จักมากขึ้น อันนี้ก็เป็นไปได้นะคะเพราะว่าตำแหน่งของคุณเนี่ยพอเป็นกรรมมาขึ้น7ไม้มันหมายถึงมันต้องเด่นจริงๆมันจะเป็นต้องเด่นจริงๆมันจะเป็นต้องคำว่าเด่นในที่นี้หมายถึงโดดเด่นนะคือ ชัดกว่าคนอื่นสว่างกว่าคนอื่นอยู่ที่ไหนก็100 เมตรเห็นแต่ไกลอะไรเงี้ย อารมณ์แบบนั้นอะนะคะในเรื่องหน้าที่การงานของคุณหรือแม้แต่การเรียนการสอบก็ดีจำเป็นนะคะ ในเรื่องของการเงินพี่ไม่ห่วงเรื่องการเงินเลยชาวกรกฎการเงินคุณดีใช่ขึ้นไพ่ The Empress นะคะขึ้นไพ่ The Empress แล้วตำแหน่งลาภะยังเป็น10เหรียญอีกนั่นแปลว่าการเงินคุณค่อนข้างดี บางท่านได้อยู่ในองค์กรที่ดี ซึ่งถ้าคุณจะไฟท์จะสู้จะเก่งเพื่อให้ได้มาซึ่ง ตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วมันจะตามมาซึ่ง การเงินที่ดีด้วย ก็ลุยก็สู้เพื่อความมั่นคงของตัวเองนะคะสามารถทำได้แต่ว่ารู้สึกว่าพอไพ่ขึ้น The Empress เนี่ยในเรื่องของการใช้เงินพี่ว่าคุณจะใช้เงินไปกับการดูแลตัวเองค่อนข้างเยอะ อาจจะไปกับการแต่งตัวอาจจะไปกับแบรนด์เนมแต่ในบางท่านเนี่ยนะ ไปกับครอบครัวเลยนะหมายถึงผู้ใหญ่อะคุณพ่อคุณแม่ เงินไปกับคุณแม่ เป็นได้ บางท่านได้เงินจากคุณแม่ หมายถึงเงินประกันเงินมรดกแต่บางท่านต้องให้เงินคุณพ่อคุณแม่หรือปู่ย่าตายายแล้วเพราะตำแหน่งพันธุกับสุภาพเป็นไพ่ป่วย ให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยแล้วสองคือ หลังจากพฤษภา68เอาเรื่องดาวพฤหัสกันแต่เดี๋ยวพี่คงทำคลิปเกี่ยวกับดวงดาวแหละเดี๋ยวดูอีกทีนึง ดาวพฤหัสอะค่ะซึ่งเป็นดาวตัวแทนโดยทั่วๆไปจะเป็นดาวตัวแทนเรื่องสุขภาพจะเป็นดาวตัวแทนเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่จรเข้าภพวินาศของคุณ ก็คือเขาไปแปะอยู่ตรง ใช่เขาไปแปะอยู่ตรงมิถุนก็คือด้าน หลังของคุณนะ ด้านหลังของกรกฎซึ่งมันจะส่งผลให้คุณจะมี ประเด็นเกี่ยวกับผู้ใหญ่บางท่านประเด็นในเรื่องสุขภาพคุณพ่อคุณแม่สุขภาพไม่ค่อยโอเคนะคะถ้าเป็นไปได้พาไปตรวจแต่เนิ่นๆนะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนฝั่งผู้หญิงผู้ชายคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายป้าลุงป้าน้าอานี่ต้องระมัดระวัง เคสต่อมา คุณอาจจะมีประเด็นเกี่ยวกับผู้ใหญ่จริงๆผู้ใหญ่ในที่นี้หมายถึงผู้ที่มีอำนาจมากกว่าคุณน่ะ เจ้านาย ลูกค้า ผู้บังคับบัญชาคนที่เขาสามารถให้โทษกับคุณได้อ่ะ อันนี้ให้ระมัดระวังเพราะพอหน้าไพ่ขึ้น10ดาบกับ The Devil เนี่ยมันหมายถึงการผิดใจเข้าหน้าไม่ติดแล้วก็อยู่ในโหมดที่ ระมัดระวังละกันใช้คำนี้นะคะถึงแม้ดาวจะไม่ย้ายแต่บางคนเนี่ยก็คือเหมือนแบบได้รับแสงแล้วเพราะบางคนเกิดในองศาที่แบบใกล้ๆใกล้ๆดาวพฤหัสก็แบบปึ๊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 บเดิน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 มาอันนี้ก็เดินเดินเดินอย่างเงี้ย เพราะว่าจริงๆจักรวาลน่ะก็คงไม่มีขอบมากั้นว่าราศีนี้ราศีนี้ราศีนี้อย่างนี้นึกออกปะ มันก็เป็นจังหวะที่ค่อยๆค่อยๆเดินมาเพราะฉะนั้นอยากให้ take care เรื่องนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็เพราะว่าจริงๆอ่ะคุณน่ะเป็นคนที่มีกัลยาณมิตรนะไพ่ขึ้น Hierophant นะคะ เพื่อนสังคมสิ่งแวดล้อมอ่ะเขาสามารถแนะนำสิ่งที่ดีให้คุณได้นะเนี่ยเพราะฉะนั้นอ่ะไพ่ขึ้นบอกตำแหน่งอริที่หมายถึงการแก้ไขอ่ะมันคือการไปเจอคนอื่น ไปเจอเพื่อนไปเจอสังคมไปเจอคนอื่นๆอย่าใช้การตัดสินใจในบางเรื่องถ้ามันสำคัญอย่าเหมือนแบบ แล้วมันลังเลได้ง่ายอ่ะอย่าอยู่คนเดียวเพราะว่าในตำแหน่งปุตตะที่แปลว่า2ดาบนั่นแปลว่าเดี๋ยวมันจะมีสภาวะการลังเลเกิดขึ้นถ้ารู้สึกว่า ตัวเราเองในตอนนี้ มันมีความสวิง การตัดสินใจมีเกณฑ์ผิดพลาดได้เหมือนอย่างที่บอกอ่ะเดี๋ยวพฤหัสจรควีนาศอะไรที่เกี่ยวกับสติสัมปชัญญะอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งที่เราจะตัดสินได้ง่ายๆในแบบที่รู้อยู่แล้วว่าถูกว่าผิดหรือรู้อยู่แล้วว่าดีไม่ดีอะไรเงี้ย มันจะไม่โอเคอ่ะ มันจะแบบมีการตัดสินใจผิดพลาดได้ พยายามพาตัวเองไปหากัลยาณมิตรก่อนนะคะ ไปเจอเพื่อนก่อน เป็นไปได้ <coughs> แล้วก็ตำแหน่งเนี้ย สามารถไปถึงมันจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะเดินเข้าเดินออกวัดไปทำบุญได้นะคะ บางท่าน สถานศึกษา บางท่าน โรงพยาบาล เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น แล้วแต่พื้นดวงของแต่ละคนนะ มันไม่ใช่ทุกคนนะที่จะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าเราเตือนเพื่อให้ระมัดระวังไว้ด้วยเหตุผลที่มันเป็นอย่างนี้ ตำแหน่งวินาศพอขึ้นไพ่9ถ้วย 9ถ้วยมรณะขึ้น8ดาบเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ให้ระมัดระวังนะคะ ไพ่9ถ้วยคือ จังหวะของการ ถ้าใครก็ตามที่ในเวลานี้มีความรู้สึกว่าเรามั่นใจในตัวเองเยอะๆอะ พี่รู้สึกว่า9ถ้วยในตำแหน่งวินาศเนี่ยนะ มันอาจจะต้องเบา เรื่องความมั่นใจ มันบางทีมันอาจจะไม่ได้หมายถึงความมั่นใจในตัวเองซะทีเดียว แต่มันหมายถึงความมั่นใจในเรื่องบางเรื่อง เราอาจจะต้องเบา ไพ่ถึงบอกว่าให้ไปเจอเพื่อน เพื่อนจะแนะนำคุณได้ เพื่อนจะกล้าบอกออกมาตรงๆ เอ้ย อย่างนี้ไม่ถูกนะ ลองเปลี่ยนไหม ลองปรับไหม ฉันว่าอย่างนี้ แกลองแบบนี้ไหม หรืออะไรอย่างเงี้ย เนี่ย 9ถ้วยอะ ตกในตำแหน่งวินาศ ถ้าเราเชื่อมั่นในเรื่องอะไรบางเรื่องโดยใช้ตรรกะเราคนเดียว ซึ่งมันเป็นตรรกะที่ถูกของเราคนเดียวนะ แต่มันไม่ถูกสำหรับคนส่วนใหญ่นะ มันอาจจะพลาดได้ มันอาจจะมีประเด็น มันอาจจะสร้างปัญหาได้ ในบางเคส มี Devil ขึ้นมาตรงนี้ อ๋อ ใน Devil sorry มี3ดาบตรงนี้ มี9ถ้วยตรงนี้ ถ้าคุณกำลังอยู่ในความสัมพันธ์แบบเรา 2-3 คน มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาได้ในช่วงแบบ 3 เดือนหรือครึ่งปีแรกเป็นอย่างนั้นได้เลยล่ะ เพราะว่า3ดาบเป็นไพ่อกหักอยู่แล้วอะ หรือถ้าไม่อย่างนั้นให้ระมัดระวังการมาของคนที่ทำให้เราอกหัก ให้ระมัดระวังเรื่องนี้ไว้นะคะ ตำแหน่งปัตตานีขึ้นเป็น2ไม้เนี่ยมันมีช่วงห่างกับคู่ บางท่านอะอยู่ในจังหวะที่เหมือนแบบรักแท้แพ้ใกล้ชิด เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขคือพยายามหาเวลาให้กัน ไม่ว่า มันจะเป็นทางฝั่งเขาหรือฝั่งเรายังไงก็แล้วแต่ ให้ระมัดระวังด้วยการหาเวลาให้กันนิดนึง ในส่วนของคนที่โสดเนี่ย ยังอยู่ในโหมดที่ ยังรอคอย มีโอกาสเป็นรักทางไกลเข้ามา แต่ว่าก็ให้ระมัดระวังความสัมพันธ์แบบที่ ไอ้เขาไม่คุยกับเราคนเดียวเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วนะ ถ้ามันเป็นรักออนไลน์นะ แต่ สิ่งที่มันยังต้อง marking ไว้ว่าไม่โอเคคือ ถ้าเขามีเจ้าของแล้ว อันเนี้ยก็ต้องตัดแล้วหาคนใหม่ เพราะว่า ไม่ได้ไง ถูกไหมอ่ะ ง่ายๆ อ่ะ ไปต่อ ตำแหน่งของสุขภาพบ้าง สุขภาพพอขึ้นไพ่8ดาบ แล้วมีสุภะมี3ดาบ อยากให้ระมัดระวังโรคที่เกี่ยวกับฮอร์โมนนะคะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง ฮอร์โมน ความดัน เลือดลมอ่ะ ชีพจร แล้วก็ สภาวะการที่บางท่านน่ะไม่ยอมออกไปเจอใคร หรือแบบสภาวะ8ดาบพี่ก็รู้สึกเหมือนคล้ายๆกับแบบ เคยได้ยินคำว่าภาวะสิ้นยินดีไหม มันจะเหมือนการที่คิดว่าตัวเองอ่ะ มีความทุกข์ แล้วก็ let it be ช่างมันเลย ปล่อยให้ตัวเองจมอยู่อย่างนั้นน่ะ ทั้งที่8ดาบอ่ะ มันคือการที่เราสามารถเดินออกมาจากสภาวะนั้นได้ด้วยตัวเราเอง วกกลับมาที่ไพ่ใบนี้เหมือนเดิม ไพ่ถึงแนะนำว่าออกมาเจอเพื่อน ออกมาสังสรรค์ คุณยังมีกัลยาณมิตรที่ดี คุณยังมีเพื่อนที่ดี เพื่อนที่แนะประโยชน์อยู่ เพื่อนคนรู้จักหรืออะไรอย่างเงี้ย พาตัวเองออกมานะคะ แล้วมันจะดีขึ้น อย่าไปจมอยู่ตรงนี้ เพราะสิ่งที่คุณเป็นน่ะ ถ้ามันคือการป่วยไม่ว่าจะทางร่างกาย ทางจิตใจ ทางอะไรก็แล้วแต่อะ 8ดาบเป็นไพ่การันตีว่ามันรักษาได้ แต่เราอะ เราจะรักษาไหม เหมือนหมอให้ยามาแล้วอะ คุณต้องหยิบมันกินเองนะ ถูกไหม หยิบมันกินเอง ตามโดสที่หมอให้ แล้วคุณก็จะหาย อย่างนั้นน่ะ คุณหมอคงไม่ได้มาป้อนเราอะ ป้อนซิ เข้าปากซิ ดื่มน้ำตามซิ ไม่ได้ กลืนซิ อย่างเงี้ยไม่ได้ ถูกไหมคะ เราก็ต้องให้ความร่วมมือกับชีวิตตัวเราเองด้วย ในหน้าไพ่ถึงขึ้นมาเป็นพลังงานว่าจงเข้มแข็ง และมีสติอยู่กับตัวเอง เพราะพอไพ่ขึ้นอย่างเงี้ย เหมือนไพ่อยากจะขึ้นมาบอกว่า ถ้าคุณคิดว่าไม่มีใครรักคุณนะในอนาคต 2ดาบ มีความลังเลในการตัดสินใจอะไรบางอย่าง ไพ่อยากบอกให้คุณเข้มแข็ง คุณเก่งมากแล้ว คุณผ่านอะไรมาได้ตั้งเยอะ เรื่องแค่เนี้ย เนี่ย ปัญหาเนี่ยผ่านได้สบาย สุดท้ายมันก็จะผ่านไปได้ อย่าสงสัยในความสามารถของตัวเองนะ เราอยู่กันมาได้ขนาดนี้แล้ว ในสภาวะสิ่งแวดล้อมแบบนี้ สังคมแบบนี้ การเจอกับใครหลายๆคนที่เป็นแบบนี้ คุณเก่งมากแล้วนะคะ ชาวกรกฎ นี่คือสิ่งที่พี่จะบอก แล้วพี่ก็อยากจะให้กำลังใจด้วยนะ โอเค จบไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปในช่วง 3 เดือนแรกนะ มกราคมกุมภามีนาของชาวกรกฎลัคนากรกฎในปี 2568 นะจ๊ะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกัน ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe ไลค์ คอมเมนต์ อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ